มึงกูยังได้เล่นเป็นนักศึกษาอยู่นะเชื่อปะ
หรอ
ในวัยเนี้ยมันยังดูได้อยู่ไง
แต่เป็นนักศึกษาที่ retire มาแล้วสามรอบ
นักศึกษาปอเอกมึงบอกเขาก่อนไหมว่าเรารู้จักกันได้ยังไงไม่เรา
เฮ้ยมึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
กูถามเนี่ยเรารู้จัก
เข้ามาในห้องพวกกูได้ยังไง
เราเกินสูงร้อยเก้าสิบหรอคนหรือโทร
เช้าแล้วเหรอโอริโอ
อีดอกบ่ายสามแล้วค่ะ
งั้นก็สวัสดีตอนเที่ยงนะคะทุกคน
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณ
คุณเก้
การที่ฉันชวนเธอมาที่นี่อีกรอบหนึ่งอ่ะคือฉันรู้สึกว่าฉันอยู่คนเดียวฉันเหงาไงฉันก็เลยแบบอยากหาเพื่อนอ่ะมาร่วมทำกิจกรรมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่ฉันว่า คือห้องเธอมันแคบเหมือนกันนะแบบฉันรู้สึกแบบอึด
มึงว่ามันแคบหรอมันก็ไม่ได้แคบขนาดนั้นป้า
นั่งสองคนยังไหลจะชนกันอยู่แล้ว
ไม่แต่ว่ากลัวเพื่อนมาด้วยนะอีก
มีเพื่อนอีกเหรอ
คือขอเชิญค่ะ
มา
อยู่อยู่ตรงนี้นานแล้วเหรอ
อ่ะ แล้วแคบยัง แคบยัง
แคบเหรอ
แคบยังบอกได้ไหมว่าแคบหรือยัง แคบแล้วแหละเนาะค่อนข้างแคบ จริงๆกูตัวเล็กกูนั่งได้เว้ยพวกมึงอะโอเคหรือเปล่า แต่ว่าอีนี่มันต้องหัวเราะตายนะ
ตอนนี้เราอยู่กับใครคะคุณโอริโอ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณฟลุ๊ก เอ เอฟ สิบค่ะ
ไม่ ฟู เอ เอฟ คือตายจากโลกนี้ไปแล้วค่ะฉันคือ เพอร์เซฟนี
ก็คือเป็นเมียของเฮดี
เฮดีส
โอ้โหโอ้โห
ตำแหน่งอลังการมาก
พวกหล่อนที่จะลงนรกเตรียมตัวเลยนะใครทำไม่ดีกับฉันนะฉันสั่งลงโทษยิ่งกว่า
โทษประมาณไหนเล่าคร่าวๆ
ตัดผม
สำหรับสายผมยาวโดนตัดโดนก้อนผมก่อน
ใช่แล้วก็หยิก
เดี๋ยวกูพร้อมลงนรกแล้วอีดอกทำไมโทษมันเบาขนาดนี้วะ
อันนี้รายการอะไรคะเนี่ย
รีวิวลงนรก
ให้คุณแนะนำตัวดีๆไหม
อ่าแนะนำตัวดีๆดี
อ่านะ
สวัสดีค่ะฟุกนะคะหลายๆคนก็อาจจะรู้จักในชื่อว่าฟุกแพรแวดตอน
กว่า เธอตอนนี้มีผลงานอะไรอยู่ไหนบอกพวกเราหน่อย
ช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้ทำคลิปเพราะว่าที่ผ่านมาถ่ายละครละครที่เพิ่ง on ไปสองเรื่องล่าสุดเรื่อง
อืม
Wake Up ชะนีซีซั่นสองซึ่งซีซั่นหนึ่งกูก็เล่นด้วย
ยิ่งกว่า เออ
อืม
เป็นของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี Gen Y The Series ตอนนี้ที่ถ่ายอยู่ก็เป็นโปรเจกต์ที่ค่ายของฉันเนี่ย X กับกันตนาก็คือเรื่องรักวุ่นวายในรถแซ่บค่ะจะได้ดูกันในปีนี้ค่ะ
อื ม
เป็นนางเอกเลยหรือเปล่าเนี่ย
อยู่แล้ว
อ่า กูรอดูแล้วนะ
มึงจะถามแล้วสายตามันคือแบบ อยู่แล้ว
อยู่แล้ว เธอจะกลับมาทำแพรแวดด้วยหรือเปล่า
คือตอนนี้ plan ของค่ายฉันอะมีละครยาวไปถึงปีหน้าเลยคร่าวๆนะไม่รู้ว่าจะได้เล่นทุกเรื่องหรือเปล่าแต่
โอ้ย ตายแล้วคิวแน่นยิ่งกว่า
โอ้ย เออมีนักแสดงรับนักแสดงเพิ่มไหมคุณเก้งว่างนะ
อ๋อ อะไรนะ
เออ
ไม่ถ้าถ้าถ้ามีบทที่เหมาะสมก็จะแนะนำเพื่อนค่
อ่
เอ
ะ
า
อแต่เท่าที่เขาส่งมาก็ไม่มี
ไม่มี มึงกูยังได้เล่นเป็นนักศึกษาอยู่นะเชื่อปะในวัยเนี้ยมันยังดูได้อยู่ไง
หรอ แต่เป็นนักศึกษาที่ retire มาแล้วสามรอบ
นักศึกษาปอเอก
บอยหน้ายังแก่เดียว
อุ้ยบูลลี่นะสังเกตหลายที่แล้ว คุณเก้งอ่ะ
มึงโดนแล้วนะสังเกตหลายทีละ
มึงบอกเขาก่อน ไหมว่าเรารู้จักได้ยังไง
เออ อ่ะมา
เฮ้ยมึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ไม่เรา กูถามเนี่ยเรารู้จัก
มึงเข้ามาในห้องพวกกูได้ยังไง เหมือนนั่งรถเมล์มาผิดสายแล้วก็เดินเดินสุ่มๆเข้ามาแล้วก็เอออีนี่ถ่ายอยู่พอดีเดินเข้ามาแล้วกันฉันน่ารู้จักยายฟุกตั้งแต่แบบประมาณปีสามปีสี่คือช่วงนึงคือไปเที่ยวกับยายนี่บ่อยมากแล้วยายเนี่ยจะมี signature กางเกงของนางมันจะเป็นขาสั้นที่เป็นอย่างเงี้ยแล้วเป็นเป็นแบบปักเลื่อมทั้งตัวอีดอกแล้วในยุคนั้นนะผู้ชายที่แบบว่าใส่กางเกงเลื่อมอ่ะต้องมั่นใจขั้นสุดอ่ะซึ่งยายเนี่ยแบบสุดแล้วว่าขั้น
เป็นเพชรเรื่อง มันไม่ค่อยมี
คือตอนคือตอนนั้น
สุดของความกล้า
inner เราก็แบบเออกูคงเป็นกระเทยแหละ
เออ
ไม่ได้จะเป็นเก้งอะไรแล้วแหละ
จากนั้นก็มารู้จักโอตอนหลัง
รู้จักกันมากยิ่งขึ้นตอนที่เราไปอ่า cast เดลี่ตุซี
ใช่
ใช่ไหมตอนนั้น
่ตอนนั้นเราเป็นเก้าคนสุดท้าย
ยิ่งกว่า
ยิ่งกว่า
ฉันไม่ได้บทคิม
อ่าฉันไปในบทก๊าซตอนนั้นอ่ะก็คือตื่นเต้นมากเลยกูก็คือคุยกับอีฟุกตลอดมันเป็นเก้าคนสุดท้ายแล้วค่ายก็ค่อนข้างที่จะดังตอนนั้นก็มีความแบบอยากเล่นในระดับหนึ่งอะเนาะ
อืม ใช่ มันเป็น จี ดี เอส เราก็รู้ใช่ป่ะว่าหนัง จี ดี เอส คือดีมากพวกกูก็อยากเล่นกันสุด
อ่า
สุดท้ายก็คือยังไงตูม
เออ ตูบ
เดี๋ยว
แต่กูได้เล่นซีซั่นสองนะ ใช่ใช่
ตำนานการเดินดีดนิ้ว นอกจากนั้นเยนี่ก็ยังเป็นตำนานของเยโอด้วย
อืม
หล่อนหล่อนอาจจะจำไม่ได้ตอนรอบประมาณยี่สิบหรือสามสิบคนอ่ะที่มันจะต้องไปแต่งหญิงแล้วก็หรือไปโชว์การแสดงอ่ะจำได้ป่ะที่เอสพนาดอ่ะ
เออจำได้
เออแล้วกูก็เตรียมวิกไปแล้วด้วยความที่กูมีวิกที่มันแบบไม่สวยมากๆแล้วกูไม่มั่นใจเลยเงี้ยแล้วกูก็ไม่ได้แต่งหน้าเครื่องสำอางกูก็ไม่มีหวีก็ทำอะไรไม่เป็นคือมีอย่างเดียวคือที่พกไปคือจำได้เลยคือคอนแทคเลนส์เสร็จกูก็อ่ะอีฟุกมึงช่วยกูแต่งหน่อยสิอีนี่ก็คือแต่ว่าคือชีน่ารักคือชีก็แต่งของชีเสร็จชีก็มีน้ำใจไปช่วยคนนั้นคนนี้พอมาถึงกูชีก็อ่ะมาช่วยอีโออะไรเงี้ยเพราะเหมือนกันรู้จักกันมาอยู่แล้วกันมาอยู่แล้ว
เออ
ชีก็แต่งหน้าให้กูทำผมนี่นั่นแล้วกูก็ไม่เซลเลยอีนี่ปัดผมอะผมผมมาให้กูเอียงขนาดนี้อีหรอแล้วหน้าแล้วหน้าผากเปิดบางขนาดนี้อีหรออีโอมึงเหมือนดาวิก้า ใจเลยอะ
ทุกคนรู้แล้วเนาะว่าเยนี่มันนิสัยยังไง
เอาให้กำลังใจเพื่อนไง กูก็ไม่ได้มั่นใจ กูก็ส่องกระจกแล้วกูแบบ หญิงรัฐา หญิงรัฐา
ก็คือวันนี้ความที่เพื่อนๆอ่ะมากันสองคนเลยอยากชวนเพื่อนๆอ่ะเอ่อไปออกกำลังกายกันอะไรอย่างเงี้ย
ชอบออกกำลังกายไหม
ให้ถ่าย อ่ะอีกหนึ่งข้อ topic ใครคิดว่าฟุกชอบออกกำลังกายเม้นมาค่ะ
การออกกำลังกายของเราในวันนี้เป็นกิจกรรมในวัยเด็กที่ตอนเด็กๆกับพวกเราก็อาจจะชอบเล่นกัน
นั่นก็คือ
นี่เล
อ่า
ยนี่เลยค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปโดดยางกันในแบบฉบับของคุณเก้ง
อ่าเคยโดดค่ะตอนตอนเด็กชอบโดด
โดดไล่โอเค
ตึก วันนี้เราก็จะโดดยางกันในสถานที่กลางแจ้ง
อ่ะ ใช่
อากาศปลอดโปร่ง
ใช่ อากาศปลอดโปร่ง
ใช่
ด้วยอุณหภูมิ
ไม่มีผู้คน
สี่สิบองศา เราถ่ายตอนจบไว้เลยได้ปะ เพราะว่าขนตาต้องลงมาอยู่
เอือดขั้นสุด
ตอนจบอ่ะ ฉันน่ะเล่นยางเก่งมากเมื่อก่อนอ่ะฉันสามารถแบบโดดอีชูได้เลย
โอ้โห
อีชูก็คืออีแบบสูงสุดอย่างนี้เลย
อีชูก็คือแบบสุดสุดแขน
แล้วอีฟุกสูงร้อยเก้าสิบอ่ะทุกคนนึกภาพ
แล้วมันชูมาอีก
นี่เล่าเกินนะนี่แต่งเรื่องอีกแล้วกูแจ้งตำรวจจับอีดอก กูแจ้งตำรวจจับหนึ่งเก้าหนึ่ง เล่าเกินสูงร้อยเก้าสิบดอก คนหรือโทร
แล้วที่นี่สูงเท่าไหร่
ร้อยแปดสาม เอาทำไมอ่ะ
ไม่ขำเพราะว่าขำเพราะว่าเดี๋ยวตอนอีชูอ่ะจากร้อยแปดสามอ่ะมันจะกลายเป็นร้อยเก้าสิบแล้วพวกกูจะโดดยังไง
เอาเอางี้แล้วกันอีชูสามารถตีลังกาได้
ที่พูดอย่างเงี้ยก็คือต้องให้มึงตีลังกาให้ได้เข้าใจปะ
แล้วตีได้ไหม
มึงต้องตีให้ได้
เดี๋ยวกูขอดูคุณครูก่อนแล้วกัน
มึงแล้ววันนี้เราเตรียมปูนซีเมนต์มาหรือเปล่าเผื่อพื้นแตกเลย
จะได้ซ้อม
เดี๋ยวเราจะเล่นเป็นแบบว่าอีตุ่มเสร็จแล้วก็ขึ้นมาเป็นเข่าเข่าเสร็จแล้วก็เป็นเอว
เอว
เอวแล้วก็อกแล้วก็หัว
แล้วก็หัวแล้วก็ชูพร้อมหรือยัง
หอม
เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อน
เปลี่ยนชุดอะไรอ่ะ
ในความที่หล่อนผมยาวหล่อนจะมาผมยาวกันซีนพวกฉันไม่ได้
โตมาด้วยกันแต่หล่อนผมยาวอยู่คนเดียว
เอออ่ะคาดหวังนะ
กลับมาแล้วค่ะ มึงอย่านึกว่ามึงจะผมยาวได้คนเดียวนะคะ
เอาจริงสวยนะ
ฉีดยาหน้าตายดีกว่าอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ ขายใบเฟิร์น เนี่ยดาวิกาใบเฟิร์น
อุ๊ย เออว่ะเหมือน
เหมือนด้วย
โอเคถ้างั้นก็แปลว่าเราพร้อมแล้วสิโอริโอ
พร้อมแหละอ่ะโอเคไป โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็พร้อมแล้วที่จะเอ่อมากระโดดยางกันเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้ยีฟูกันเริ่มก่อนเป็นคนแรกตาตุ่มก่อน
เก่งมาก อุ้ย
อันนี้อันนี้ไม่ได้อันนี้ยังโดนอยู่
โดน
คือถ้าเลยเอวขึ้นไปอะโดนได้แต่ถ้าเอวอยู่อะยังไม่ได้
อุ้ยเก่งมาก มันผิวมาก
มันเลิศนะมันเลิศนะ
มันเป็นโปรจริงๆ
จะได้ปะวะ
แสดงว่ามันทำได้แน่เลยอ่ะ
เพอร์เซฟานี่จะทำได้หรือไม่ ทำได้กดหนึ่ง ทำไม่ได้กดหนึ่ง
แล้วเป็น
เมื่อกี้คือไม่ผ่าน
เมื่อกี้คือไม่ผ่าน
โอ้ยเธอดูมีความสุขมากโอริโอ
ที่สุด
มันลอยมากเลย อันนี้โดนยางได้แล้ว
อุ้ย พี่เราสูงจัง
แล้วอีสูงมากอะทุกคน
โอริโอจะผ่านอีหัวไปได้หรือไม่ เรามาร่วมลุ้นกันนะครับ
แล้วเดี๋ยวโดดยางเสร็จต้องหักเสียเงินไปรักษากระดูก
เลยเหรอ
พร้อมค่ะ ไป
อ่า มาเอว
มึงมึง มึงอยู่ไหนกัน
อยู่นี่
อ๋อ
โอ้โห เออ
ก็ถามสักทีเถอะ
เชือกเชือกอยู่ตรงนี้
เอาจริงนะ กูไม่ได้ร้อนเพราะยางค่ะร้อนเพราะยี่นี่ลีลา
คุณอัธรยาจะสามารถทำได้หรือไม่ ถ้าทำได้ ให้ล้านหนึ่ง
อ่า
อ่าตอนนี้นะคะทุกคนจบกันที่อีหัวก่อน
ใช่สรุปว่าเราอ่ะ ได้สูงสุดกันแค่เดียว ทีนี้เรามาวัดกันที่อีชู
อ่าเดี๋ยวเราเล่นอีชูเลย
ซึ่งอีชูเนี่ย
ต้อง
สามารถตีลังกาได้
ขอซ้อมก่อนได้ปะ
ได้
เฮ้ย มันโคมมันโคมมันโคมมาก
อ่า โอ้โห และอีจุ๊บถือสูงเยี่ย
มึงทำได้โอริโอเมื่อกี้
มันทำได้แบบไม่โดนยางเลยเหรอ
มึงอาจจะมองไม่เห็น แต่มึงทำได้ ลงแรงมากอีดอก
อ๋อ
คือลุกไม่ได้
โอ้ย mission นี้ต้องให้ยายอาเธอจริง
ชนะ
นอกจากให้มึงแล้วกันเพราะว่านอกจากจะตีลังกาข้ามผามึงแล้วจะพาโค้งต่อ
ๆก็ประมาณนี้ทุกคน
เป็นกิจกรรมวัยเด็กที่พวกเราคิดถึง แล้วก็รู้แล้วว่าแบบไม่เล่นดีกว่า
เป็นการออกกำลังกายเธอ
มันเหนื่อยเนาะ
มันเอือดนะ มันเอือดนะเอาตรง
กูรู้สึกว่าแบบเหมือนเอ็นร้อยหวาย
กูเจ็บกูเจ็บตรงเนี้ยมาก
มึงเชื่อปะ
พอไม่
เย็นนี้กลับไปอ่ะจะต้องเหมือนลุกนั่งมาแล้วห้าสิบทีอ่ะ
ก็เป็นข้อคิดของวันนี้แล้วกันเนาะ
เออ
ก็คือถ้ามึงอายุเยอะแล้วอย่าหาทำ
ใช่ อย่าหาทำค่ะ ไปทำกิจกรรมเลยเหรอ เล่นสเก็ตบงสเก็ตบอร์ดอะไรไปนี่ก็รู้สึกว่าแบบหลาย ๆ คนก็ต้องคิดถึงตอนเด็กอะที่เล่นยางเพราะว่าเด็กสมัยเนี้ยก็ไม่เล่นกันแล้วนึกออกปะ
จริง
เด็กรุ่นใหม่ก็มีมือถือก็ติดมือถือกันแล้ว เมื่อก่อนอะเราไม่มีมือถือทำอะไรเล่นยางหมากเก็บ
ฉันเล่นมือถือ เอา
เอา
เอ้า
เธอเราแบบว่าการที่เราผมยาวแบบเนี้ย
เออ
ชีวิตมันยากขึ้นปะเอา
ก็ยากไหมอะเข้าปากเต็มเลยอะ
หล่อว่ายากไหมล่ะ
แต่ผมชีก็ยังตรงสลวยอยู่นะ
โอ้คือทำไมผมมันไม่เข้า
งงอะ
อ่าและสปอนเซอร์ของวันนี้ก็คือ
ปากเลยวะพอด้วยความ
<laughs> ไม่มี
อันเชิญค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
กี่คลิปแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีอยู่ดี ทำไมทำไมมันถึงไม่เข้าปากเลยวะ
ก็มันเป็นผมจริงไงล่ะผมจริงมันก็จะเรียงเส้นตามแบบตามรูขุมขนที่มันออกมาไง
หรือว่าเราลองไว้ผมยาวอาเธอร์แล้วเดี๋ยวก็ชวนชีมาใหม่อีกห้าสิบ
ใช
มาแข่ง
ปี
่
ใหม่ให้มันรู้
ก็อีกสามปีข้างหน้า
แล้วตอนนั้นก็คือตอนนั้นคือแก่กว่านี้อีกทั้งแก่ทั้งเหี่ยวแล้วต้องตีลังกาเหมือนเดิม
จะเสียงจะตีลังกา
แล้วเจ็บข้างเดียวปะเจ็บข้างเดียวไหมบ้า
ครั้งเดียว
ข้อคิดสำหรับวันนี้ก็คือถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอกันนานแต่ความสัมพันธ์ของเราไม่เสื่อมคลายค่ะ
เย้
จบสวยมาก
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการโดดยางเลยค่ะ
ไม่มันก็เกี่ยวอยู่นะฉันว่ามันก็เป็น feel เหมือนแบบว่าเราก็โตมาด้วยกันน่ะ
มันเป็นกิจกรรมวัยเด็กใช่ไหม
อืมกิจกรรมในวัยเด็กแล้วเราก็โตมาด้วยกันแล้วเราก็ไม่ได้เจอกันนานจริงๆแต่พอกลับมา
มึง เออ
มันก็เหมือนเดิมอ่ะ
ไม่เหมือนเรา
จริงจริง
เอ้า
คนที่เปลี่ยนไปคือมึง
หน้าตาไม่เหมือนคือแบบรูปร่างภายนอกอะไม่เหมือนเดิมแต่ว่าข้างในเราก็ยังเหมือนเดิมไง
แต่ข้างในอ่ะ เออใช่
แล้ว
ต้องบอกเลยว่าวันนี้มาเจอกันอีกทีแบบจากหลายปีที่ไม่เจอกันแล้วก็รู้สึกว่าแบบทุกอย่างมันก็ยังสนิทกันเหมือนเดิม
ใช่
เออก็ยังเมา
สนิทใจสนิทใจที่จะ
เออ
มอย
ด่ากันถ้างั้นวันนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะที่ช่องคุณเก้งแล้วก็ไปติดตามแพรแวดด้วยเลย
ใช่แล้วก็ติดตามละครของยายฟุกด้วย
เออ ใช
ใช่
คือก็ไปติดตามได้ใน ไอ จี นะคะ งานต่างๆผมก็จะอัปเดตผ่าน Instagram ส่วนตัวก็
เออ
F W L U Q E นะคะ อ๋อ แล้วฉันลืมบอกว่าเร็วๆนี้ ฉันจะมี Original Series
อีก
ของค่ายฉัน
อีกหนึ่งเรื่อง
กับกับ TikTok เป็นเป็นเป็นซีรีส์แนวตั้งครั้งแรกของประเทศไทย
อ๋อยิ่งกว่า
อ่าโอเค
อ่าซึ่ง ซีรีส์เรื่องนี้สนุกมากเพราะว่าเราจะใช้ภาษาท้องถิ่น ก็คือจะพูดภาษาอีสานทั้งเรื่องเลย
อ๋อยิ่งกว่า ถ้างั้นก็เท่านี้เราเจอกันใหม่บ๊ายบายค่ะ นางอุตส่าห์สละเวลามา
มา
โทรศัพท์กูเอง
เอาไปทำกัน
ใครวะ
โอ้ ห้องค่อยเบียดน้อยลงหน่อยให้กูหยุดอัดกันไหม
แม่ทำงานอยู่ แม่
แล้วพบกัน
ในคุณเก้ง
กูลืมไม่เป็นไรกูลืมไม่เป็นไรหรอก
เอาใหม่นะ
ไม่เป็นไรหรอก
อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
มึง มึงเอือด เอือดเอือดแล้วล่ะทีเดียวดูทรงแล้วเอือดแล้วสามสองหนึ่ง ห้องเรามันเล็กไปป่ะเธอมันเบียดไอ้เนี้ยมาคือเบียดเลย
เดินเข้ามาแล้วก็มาแล้วก็มานั่งแบบ ไม่เห็นเบียดเลยแล้วก็มานั่งตรงนี้ ก็ได้นะ อีสัตว์ ประมาณนี้ ขำกูฉันตีนี้เลย
เออ ไปเลยตายอีกดอก
เลยหรือว่าใช้มุกเดิมใช้มุกอีเน็กให้มันเธอก็มาบอกฉันเป็น แอล จี บี ที
แต่คืออีฟุกอยู่หลังกล้องก็คือยังทำอะไรไม่ได้ว่ายังไม่ได้คิว ยังไม่ได้คิวเอาคืน
ให้มันโดนด่าไปเรื่อยๆ
โคตรเหี้ยลากมาแกง